สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ พาทำพาใช้ป้าจันพาทำพาใช้นะคะ วันนี้จะพามาทำสบู่เหลวนะคะ เรามีสบู่ก้อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมน้ำลงไปนะคะ อย่างสบู่วันนี้150กรัมนะคะ เราก็เติมน้ำไปที่600กรัม นะคะ แล้วก็เติมสบู่ลงไปแต่สบู่เราต้องหั่นเป็นก้อนเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลที่ เราชั่งไว้นะ เราชั่งไว้ประมาณ300กรัมนะคะ 250ถึง300กรัมนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ เอาไปตุ๋นนะคะ แค่ง่ายๆแค่นี้ค่ะก็ได้สบู่เหลวแล้วนะคะ ป้าจันพาทำพาใช้สมุนไพรนะคะ สบู่นี้เราทำเองนะคะเป็นสบู่น้ำมันสมุนไพร มีทั้งทองพันช่าง เหงือกปลาหมอ พลูคาว แก้ปัญหาสารพัดเรื่องคันอะไรแบบนี้ค่ะ ใช้ดีนะคะ อันนี้เราทำเองใช้เอง เดี๋ยวไว้ทำง่ายๆอีก ที่หนึ่งอันนี้ป้าก็จะไปใส่ไมโครเวฟนะคะจะไม่ตุ๋นนะคะ คือง่ายๆสมัยนี้นะคะเราใช้ไมโครเวฟเลยค่ะ เรา ใส่ในไมโครเวฟแต่ว่า กดไว้สักนาทีนึงตอนแรกๆอาจจะสัก2นาที3นาทีก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่า มันจะได้ร้อนพอมันเริ่มร้อนเดี๋ยวเราก็ต้องคอยดูทุกนาทีนะคะประมาณให้สบู่เนี่ยค่ะละลายจนหมดนะคะ หลังจากละลายหมดเราก็สามารถมากรองได้ เอามากรองไม่ใช่กรองสิเอามาเทใส่ขวด สบู่เราได้เลย อันนี้เดี๋ยวป้าจะไปใส่ ใน หม้อก่อนนะคะเอ้ยในไมโครเวฟก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าได้ยังไง และข้อสำคัญของเราคือเราต้องใช้เป็นน้ำดื่มนะคะถ้าใช้น้ำประปาเนี่ยมันจะขุ่นนะคะ สวัสดีค่ะนี่มาต่อนะคะก็จากที่เราเอาไปตุ๋นในไมโครเวฟ เอาไปใส่ไมโครเวฟนะคะอันนี้ถือว่าใสนะคะใส ได้อยู่ที่ประมาณ1เกือบ 1,000มิลลิกรัมเลยนะมิลลิลิตรเลยนะ นี่ค่ะใส ทิ้งไว้ให้ฟองยุบนะคะ แล้วเราก็เอามากรองใส่ขวดใช้ได้เลยนะคะ ง่ายๆกับลูกป้าจันพาทำพาใช้สมุนไพรค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ